สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมหาเศรษฐี ทุกคน มาค่ะ มาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ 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 โอ้โหนะคะ นานๆทีนะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เสียงชัดเจน ภาพชัดเจนใช่ไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ เสียงดังไหม เสียงพอดีข้างหลังเป็น น้ำพุน้ำตกนะคะ อาจจะแบบว่าเสียงดังนิดนึง ได้ยินไหมได้ยินไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เย็นวันจันทร์นะคะ หลายๆคนเลิกงานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่า แบ่งปัน1 นาทีได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เทคนิคสั่งความรวยคีแพงจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ ใครอยากได้ความรวย ที่เป็นแบบเทคนิคแบบสั่งจิตความรวยเลยนะคะ สายมูที่แท้ทรูสายความเชื่อที่มั่นแน่นมาก สายความเฮงความปังต้องไว้ใจดิฉันค่ะตัวแม่มาเอง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเทคนิคสั่งความรวยด้วยกฎแรงดึงดูดต้องทำอย่างไรค่ะ คลิปนี้คุณจะตะลึงงังแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าสำหรับคนที่เริ่มที่จะเข้าสู่การเป็นสายเสกสำหรับคนที่เข้าสู่วงการสายเสกมาตั้งนานแล้วค่ะครูขาแต่ว่าหนูก็ยังสั่งอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าครูเองมาไม่นานเนาะเพราะตั้งใจที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ขออนุญาตแบ่งปัน1 นาทีนะ เทคนิคสั่งความรวยค่ะ ความรวยของคนเราไม่เท่ากัน แต่ความรวยของฉันนั้น <laughs> unlimited ค่ะสมศรีโอเคไหมคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเฮ้ยตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ครูกำลังทำ โปรเจกต์ใหม่อยู่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก่อนจะไปเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งก็แบบว่านิดนึงทำความรู้จักกันก่อนสำหรับคนใหม่คนเก่า ที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว หรือที่มารู้จักใหม่ๆ ใครที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเจอไลฟ์นี้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องตลกไม่ต้องตกใจไม่ต้องงงอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอแชร์ก่อน มันแชร์ story บ่ได้ สวัสดีนะคะมา สวยสดงดงามสวัสดีคุณอาจิงนะคะสวัสดีคุณซาร่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอภิชาค่ะสวัสดีนะคะไหนใครเป็นคนใหม่ที่เข้ามาใหม่นะคะไม่ว่าคุณจะมาย้อนหลังหรือว่ามาเรียนสดอยู่นะตอนนี้นะพิมพ์มานะคะเป็นคนใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาเรียนรู้กับครูค่ะ รู้จักครูสักพักแล้วค่ะเรียนรู้กับครูแล้วดึงดูดอะไรได้บ้างพิมพ์นะคะการที่เราพิมพ์เรื่องราวดีๆหรือสิ่งดีๆให้เพื่อนๆเราได้มาอ่านได้มาฟังนะคะเราจะเป็นคนหนึ่งที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้ด้วยทุกการพิมพ์ของเราทุกการพูดของเราทุกการแบ่งปันของเราล้วนแล้วแต่จะนำพาซึ่งผลลัพธ์ให้เราเสมอภาพชัดเสียงชัดเจนดีไหมคะทุกคนเดี๋ยวครูขอฟังเสียงก่อนได้ไหมครูกลัวแบบว่าพวกเราไม่ได้ยินเสียงครูเนาะเพราะว่ามันเป็นเสียงน้ำตก น้ำตกดังไปไหม น้ำตกดังไปไหมคะ สวยน่ารักค่ะครูขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมันก็จะประมาณนั้นล่ะ <laughs> ไม่มีการถ่อมตัวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้เสียงน้ำตกดังเหมือนกันเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะมันคือ เขาเรียกว่าคีย์แพง คนฟังก็ต้องตั้งใจฟัง เสียงน้ำคือเสียงธรรมชาติ สายลมก็คือธรรมชาติ น้ำเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราวันนี้ครูมาไลฟ์หน้าเพจแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อให้พวกเรานะคะได้รับไวเบรชั่นที่แบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วรับรองว่าคนที่ฟังใครรำคาญเขาก็จะออกไป เพราะว่าเขายังไม่เขาเรียกว่า อาจจะยังไม่ได้ยินเสียงครูนึกออกไหมนะคะเพราะคลิปนี้จะคีย์แพงนิดนึงนะคะให้สำหรับคนที่รักกันเดี๋ยวก่อนที่จะไปให้คีย์แพงนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวครูนะคะจะมีการจัดสมาธิกับ การนั่งสมาธิกับการใช้กฎแรงดึงดูดในการทำงานนั่งสมาธิเพื่อการทำงานจำไว้นะคะไม่มีใครสำเร็จโดยที่ สวัสดีครับผม อะไรนะหนุ่มใต้ฟังอยู่ครับโอเคนะคะ นะเขาเรียกว่า เป็นการนั่งสมาธิอย่างไรให้เข้ากับการทำงานแล้วได้ผลลัพธ์ สำคัญมากนะลูกนะการที่เราจะประสบความสำเร็จ การนั่งสมาธิเป็นสิ่งสำคัญไม่เกี่ยวกับศาสนานั่งได้ทุกศาสนาเพราะมันเป็นการนั่งสมาธิเพื่อความสำเร็จครูขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครูจะจัดลงธรรมลงทานนะคะในวันที่18ใช่ไหมลูก ในวันที่ 18 เดือนมีนาคมนี้นะคะ ที่ The Pride Resort นะคะ ฟรี 1 วันเต็ม ฟรี 1 วันเต็มคุณจะได้เจอครู และได้เจอกับครูของครูค่ะ ได้เจอครูของครูด้วยนะคะ ปรมาจารย์ด้านกฎแรงดึงดูดที่เปลี่ยนชีวิตครูที่พลิกชีวิตครู จากคนที่ อารมณ์หงุดหงิดหัวเสียร้ายมากจากคนจนนะคะ กลายมาเป็นคนที่พลิกชีวิต ผู้หญิงคนนี้จากคนที่ติดลบ20ติดลบ10 ล้าน นะคะ วันนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านได้ เกิดจากการใช้กฎแรงดึงดูดและทำงานที่รวยได้นะคะ จะมาเป็นคนที่สอนพวกเราในการนั่งสมาธิอย่างไรให้เกิดผลลัพธ์นะคะ ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิเพื่อปลงชีวิตค่ะ แต่เรานั่งสมาธิกับการทำงานทำอย่างไรให้การนั่งสมาธิ 5 นาที 10 นาทีของเราเป็นผลและได้ทรงพลังที่สุด สอนฟรี สอนฟรีนะคะ ทุกอย่างเข้างานฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งนั้น ยกเว้น คุณอยากจะร่วมทำบุญนะคะ อยากจะร่วมทำบุญ อยากจะบริจาค อย่างเงี้ยค่อยทำแล้วแต่ศรัทธา ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ เรามีหน้าที่แค่มีข้าวให้ทานด้วยนะคะ มีบุฟเฟ่ต์เหมือนลงทานไง แจกลงทานนะคะ จะมีการแจกลงทาน แล้วก็ลงธรรมก็คือสอนธรรมะกับการเขาเรียกว่าสอนการนั่งสมาธิกับการทำงานด้วยกฎแรงดึงดูด โอเคไหมวันที่ 18 ที่ The Price Resort จังหวัดปทุมธานีนะคะ ใครที่สะดวกมาเรียนสดได้เลยนะคะ ฟรีตลอดทั้งวันนะคะ8โมงถึง5โมงเย็นเรามีโรงทำโรงทานนะคะ มีข้าวฟรีน้ำฟรีนะคะ คุณมาแบบว่าฟรีได้เลย สุดแล้วแต่คุณอยากทำบุญก็ทำไม่อยากทำบุญไม่เป็นไรเนาะเอาที่พวกเราสะดวกนะคะ แต่คุณจะได้รู้ว่าวิธีการเสกจิตให้เป็นคนสำเร็จหรือเรียนรู้วิชาทางลัด ไม่ได้มาทำงานหนักแล้วตายหา นะคะ มันเป็นอย่างไร จะนั่งสมาธิอย่างไรให้เกิดผลลัพธ์ ไม่ใช่นั่งสมาธิเพื่อปลง คุณจะได้เรียนในคอร์สนี้นะคะ ฟรีนะคะ ย้ำฟรีนะคะ ติดต่อไปที่นะคะ เดี๋ยวครูให้ไอ้นี่ปักหมุดไว้นะ ไปที่ Line @dd infinity นะคะ Line @dd infinity พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ พิมพ์ @dd infinity นะคะ ทักไปที่ Line แอดเนาะจะมีแอดมินคอยรับอยู่นะคะ สนใจลงทะเบียนเรียนคอร์สสมาธิสดฟรีค่ะ สนใจเรียนคอร์สสมาธิสดฟรีค่ะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงคุณเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะสำหรับคนที่อยากรู้วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด ให้ได้เห็นผลและที่สำคัญคือ คุณจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย คุณมีหน้าที่เสียค่ารถที่คุณเดินทางมา เรามีข้าวฟรีน้ำฟรีเลี้ยงคุณสอนให้คุณฟรีด้วยนะคะ รับจำนวนจำกัดเพราะสถานที่ค่อนข้างจำกัด นะคะ สถานที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ลงทะเบียนด่วนก่อนเต็มนะคะ ลงทะเบียนด่วนก่อนเต็มนะคะทักไปที่ Line @dd infinity Line @dd infinity นะคะ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์กลุ่มให้คุณเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะคะ เรียนฟรีแล้วแต่จิตศรัทธาอยากทำบุญก็ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่พวกเราสบายใจเนาะโอเค ตามนั้นนะคะ เพราะเรากำลังจะทำโรงทานนี่ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเข้าเนื้อหานะคะ โอเค เรามาเข้าเนื้อหาของเราเลยนะคะ เรามาเข้าเนื้อหาของเรา วันนี้ครูบอกให้ครูขึ้นหัวข้อว่าเทคนิคดึงดูดความโชคดีใช่ไหมเทคนิคดึงดูดเงินใช่ไหม ความร่ำรวย เขาเรียกว่าอะไรวะหัวข้อใส่หัวข้อว่าอะไรนะ เทคนิคสั่งความรวยโอเคเทคนิคสั่งความรวยนะคะทำอย่างไรหลายๆคนคิดว่าการใช้กฎแรงดึงดูดคือการใช้จินตนาการหรือ visualization ในการจินตนาการภาพในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เขาเรียกว่าโปรแกรมสิ่งที่เราชอบใช่ไหมทำสิ่งที่เราชอบว่าที่ไหนคะที่ The Pride Resort The Pride Resort นะคะ ที่ปทุมธานีเนาะThe Pride Resort ปทุมธานีนะคะนั่งรถไปไม่กี่ตังนะคะถ้าสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพและปริมณฑลเนาะนั่งมาจาก ต่างจังหวัดก็คุ้มค่ะคุณจะได้มาเจอครูนะคะเจอครูของครูนั่นคือครูซันไลฟ์นะคะ ด้วยนะคะครูผู้เปลี่ยนชีวิตของครูพวกเราจะได้เจอด้วยนะคะตัวเป็นๆตัวสดๆมาเจอกันนะคะ The Pride Resort ค่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเทคนิคสั่งความร่ำรวยหลายๆคนรู้สึกแค่ว่าฉันใช้กฎแรงดึงดูดด้วยกันใช้จินตนาการด้านดีๆโปรแกรมจิตดีนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะขาดไป คุณอาจจะขาดคำสั่ง ไปหรือเปล่า คุณไม่รู้ว่านั่นคือคำสั่งหรือเปล่า คำสั่งคืออะไรคะคำสั่งคือคุณบอกตัวเองอย่างไรในทุกๆวัน self talk กับตัวเองแบบไหน คำสั่งคือ I am I am I am คือฉันเป็นมัน คุณเป็นอะไรฉันเป็นคนซวย ฉันเป็นคนขี้เหร่ ฉันเป็นคนที่ อาภัพ ฉันเป็นคนจน ฉันเป็นคนที่ต้องทำงานหนัก ฉันจะต้องเป็นคนที่เหงื่อไม่แตกไม่ได้ตังค์คำพูดเหล่านี้เคยมีในตัวคุณไหม ถ้าเคยมีแสดงว่าคุณกำลังใช้คำสั่งค่ะ จำไว้นะคำสั่งกับการโปรแกรมไม่เหมือนกัน การโปรแกรมหรือการจินตนาการในสิ่งที่เราปรารถนาเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่สำคัญที่สุดคือที่จะทำให้คุณดึงดูดและใช้กฎแรงดึงดูดได้ถูกต้อง คือคุณ จะต้องใช้คำสั่งที่ถูกต้องกับตัวเองและที่สำคัญคุณใช้คำสั่งแบบไหนกับตัวคุณเอง คุณใช้คำสั่งไหนกับตัวคุณเองค่ะ I am ฉันเป็นอะไร คุณเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ เห็นไหมฉันเป็นอะไรคุณต้องสั่งตัวเองก่อน สมมุติว่าครูจะมีคำสั่งหนึ่งที่ติดปากครูตลอดเลย คือครูจะบอกว่าครูอิงอิงเจ้าหญิงแห่งความโชคดี ครูอิงอิงเจ้าหญิงแห่งความโชคดีนี่คือสิ่งที่ครูจะมีเป็นประจำเลย ครูใช้คำสั่งนี้สั่งตัวเองเป็นประจำบ่อยมากๆครูอิงอิงเจ้าหญิงแห่งความโชคดีครูอิงอิงเจ้าหญิงแห่งความโชคดี ครูใช้คำพูดนี้บ่อยตื่นเช้ามาครูจะบอกโชคดีจัง ตื่นมาพบเจอแต่ความโชคดีตลอดเวลา เห็นไหม ครูจะสั่งความโชคดีเยอะมากเพราะครูรู้สึกว่าเมื่อเราเป็นคนโชคดีเราหยิบจับอะไรมันก็จะโชคดีอ่ะ มันจะได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งทำอะไรมันก็จะง่าย เห็นไหมเนี่ยคือคำสั่งที่ครูบอกกับตัวครูเอง คำสั่ง ที่เกิดขึ้น มันจะเร็วหรือจะช้าคำสั่งนั้นจะเกิดขึ้นอยู่ดีค่ะ ต่อให้มันยังไม่เกิด เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่นำพาให้มันเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะมันคือคำสั่งค่ะ แต่คุณชอบไปแบบฉันมีชีวิตดีดีมันดีไหมมันดีแต่คุณปราศจากซึ่งคำสั่ง คุณปราศจากซึ่งคำสั่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นครูให้เทคนิคสั้นๆวันนี้ครูมาสั้นจริงๆนะ คือ คุณต้องสั่งก่อน แล้วไปสร้าง visualization หรือจินตนาการในหัวของคุณ ตามคำสั่งที่คุณสั่งกับตัวเองหรือ self talk กับตัวเองค่ะ ต้องมีคำพูดติดปาก ไม่จำเป็นต้องมีคำเดียวค่ะ มีเป็น10อย่าง20อย่างก็ได้ค่ะแต่ต้องเป็นคำพูดที่คุณพูดตลอดเวลาโอ๊ยฉันคือเจ้าหญิงแห่งความโชคดีฉันคือราชินีแห่งการเงิน ฉันคือราชินีแห่งความมั่งคั่งฉันคือคนสำเร็จระดับโลกฉันคือคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ฉันคือคนที่มีแต่ทุกอย่างทุกสรรพสิ่งสนับสนุนฉันเป็นคนที่ไปทางไหนมีแต่คนรักและศรัทธาฉันเป็นคนที่มีบารมีบังเกิดตลอดเส้นทางการเดินฉันเป็นคนที่พูดอะไรปากวาจาปากกาสิทธิ์ด้านดีเห็นไหมคุณพูดไปเลยคุณสามารถสั่งจิตตัวครูเองและใช้คำพูด self talk กับตัวครูเองได้เป็นเวลาโอ้ครูบอกเลยนับพันๆคำ ฉันเป็นคนที่มีสมองอันอัจฉริยะฉันเป็นคนที่มีมือทองคำหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองฉันเป็นคนที่มีผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใยหยิบจับอะไรก็มีแต่ออร่า ฉันเป็นคนที่หน้าตาเป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าใครเห็นในใบหน้านี้มักจะเกิดความสุขและความสำราญใจ ฉันเป็นคนที่มีรอยยิ้มตาตรึงใจของคนทั้งโลกไม่ว่าใครเห็นรอยยิ้มฉันเขามักจะมีความสุขไปพร้อมกับฉันสม่ำเสมอ ไม่ว่าฉันทำอะไรสิ่งนั้นจะปรากฏตัวต่อทุกๆคนและความรู้สึกของทุกๆคนโดยอัตโนมัติ คุณต้องมีคำสั่งที่คุณต้องเป็นกับตัวเองแบบนี้ค่ะยิ่งคุณสั่งมันถี่ซ้ำบ่อยบ่อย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 ทุกทุกวัน everything every time and every day คุณจะเกิดคำสั่งเขาเรียกว่าชุดคำสั่ง จำไว้นะจิตเราทำงานเป็นชุดเสมอค่ะ ทันทีที่คุณสั่งว่าฉันคือคนโชคดี เขาจะเรียงร้อยเหตุการณ์แห่งความโชคดีเข้ามาให้คุณ เขาจะเรียงร้อยเหตุการณ์แห่งความโชคดีมาให้คุณ อาจจะไม่ได้ตรงๆกับคุณแต่มันจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นหลักฐานว่ามันกำลังโชคดี หรือความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นคุณต้องเป็นนักสังเกตการด้านดีเท่านั้น สมมุติว่าคุณสั่งตัวเองว่าเป็นคนโชคดีแล้วคุณฟีดเจอคนที่เขาเพิ่งออกรถป้ายแดง ให้คุณสั่งตัวเองนั่นไงจากวันส่งหลักฐานมาว่าฉันน่ะคือคนโคตรโชคดีต่อไปนะฉันก็จะได้แบบนี้แหละฉันรู้เลยว่าฉันคู่ควรกับรถป้ายแดงแบบนี้เลยเอาแบบนี้ค่ะจักรวาลขาชอบมากเลย เพราะฉันคือคนโชคดีฉันคู่ควรกับทุกอย่างที่ฉันควรได้ เดินไปสักพักหนึ่งเห็นคนยิ้มหัวเราะมีความสุขบอกว่านี่ไงฉันบอกแล้วว่าฉันคือคนโคตรโชคดี ใครเห็นหน้าฉันเขาก็จะมีความสุข เห็นไหมเนี่ยความสุขอยู่รายล้อมตัวฉันฉันรู้เลยว่าฉันจะเป็นโคตรของโคตรมีความสุข เพราะฉันคือคนคู่ควรแห่งความสุขทุกอย่าง คุณต้องเป็นนักสังเกตการและตอกย้ำมันอยู่เช่นนั้นซ้ำๆถี่ๆซ้ำๆถี่ๆซ้ำๆถี่ๆค่ะ นี่คือคีย์แพงค่ะ มันควรอยู่ในคอร์สระดับแสนค่ะ แต่ครูไม่ให้คุณฟรีค่ะ เมื่อวานกับวันนี้คุณใช้เรียงต่อกันมันจะต่อเนื่องกันค่ะนี่คือมหากาพย์21 วันค่ะเทคนิคสั่งจิตพิชิตความรวยค่ะ จงไว้จงฟังไว้นะคะเอาไปทำ คุณจงเอาไปทำคลิปเมื่อวานกับคลิปนี้ เมื่อวานคุณเลิกสิ่งเหล่านั้นวันนี้คุณเป็นสิ่งนี้ คุณเชื่อหรือไม่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ ใครเข้ามาฟังคลิปนี้ย้อนหลังไปเรียนย้อนคลิปเมื่อวานด้วย ครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่พลิกชีวิตจากการที่ครูเรียนรู้กฎแรงดึงดูด และเรียนรู้กับ คนระดับโลกเรียนรู้กับคนสำเร็จจริงจากคนที่ติดลบในชีวิตค่ะ หงุดหงิดหัวเสียค่ะธุรกิจจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ในวันที่โควิดมาค่ะ ครูถูก cancel งานมหาศาลค่ะร้านครูจะเจ๊งอยู่แล้วค่ะ แต่ครูเปลี่ยนใหม่ค่ะจากการเรียนรู้ใหม่ใส่น้ำใหม่เปลี่ยน vibration ใหม่สั่งตัวเองใหม่ค่ะจนครูปรากฏตัวแห่งความร่ำรวยค่ะครูสั่งตัวเองใหม่หมดเลยค่ะความร่ำรวยของคนเราแตกต่างกันถ้าใครรวยอยู่แล้วครูยินดีกับคุณด้วย แต่ครูกำลังบอกคนที่ยังมาไม่ถึงเท่าที่ครูมี ครูกำลังบอกวิธีการไปถึงให้กับเขา วันนี้ครูมาคลิปสั้นสั่นสะเทือนค่ะเพราะครูมีอีกหลายอย่างที่ครูต้องวางแผนให้คนของครูค่ะ ครูรู้ว่าทุกคนที่เจอครูเขาจะกลายเป็นคนโชคดี แล้วเช่นเดียวกันกับที่คุณมาเจอคลิปนี้ค่ะไม่ว่าคลิปที่คุณเจอนี้คุณจะเจอในวันไหนของปีอะไรก็ตามแต่เอากลับไปคิดพินิจพิจารณาดูว่าสิ่งที่ครูพูด มันทำให้คุณเสียหายหรือไม่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วทำแล้วแม่งดีกับชีวิตคุณก็ทำมันเถอะ คำสั่งแห่งความรวยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปราศจากซึ่งการลงมือทำที่ชัดเจน แล้วทุกอย่างจะวิ่งตามมา อยากรู้ว่าจะสั่งความรวยได้อย่างไรเจอกันต่อในคลิปหน้าครูบอกแล้วครูจะมาคลิปสั้นๆครูจะมาไม่นาน เพราะว่าครูอยากให้พวกเราย้อนเรียนได้อรรถรสค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะไปเรียนสดในวันที่ 18 มีนาคม 18 เดือน 3 ปี 2566 นี้นะคะลงทะเบียนได้ที่ Line @dd infinity ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วแต่คุณจะทำบุญไม่ทำก็ไม่มีใครว่าค่ะเอาที่คุณเบิกบานเลยนะคะเรียนฟรีได้ผลแล้วมาค่ะเรียนต่อเนื่องติดต่อกันค่ะคุณจะได้เจอครูค่ะและได้เจอครูของครูผู้พลิกชีวิตครูค่ะในวันที่ 18 เดือนมีนาคมนี้เราจะเปิดโรงธรรมโรงทานนั่งสมาธิจูนจิตพิชิตความมั่งคั่งค่ะแล้วคุณจะได้รู้ว่าโหการนั่งสมาธิแค่นี้ทำให้เรารวยได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะถ้าคุณอยากรู้คุณต้องมางานนี้ค่ะเพราะนี่คือโอกาสของคนที่พร้อมและอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะทักไปที่ Line @dd infinity ขอลงทะเบียนคอร์สนั่งสมาธิสดวันที่ 18 เดือนมีนาคมได้ที่แอดมินได้เลยนะคะแล้วคุณจะได้ลิงก์เข้ากลุ่มค่ะรับจำนวนจำกัดค่ะรับจำนวนจำกัดเพราะสถานที่ค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าใครมาทันก็ทันขอให้คุณโชคดีขอให้คุณได้มาใครไม่พร้อมมาอย่าลงชื่อกักสิทธิ์คนอื่นค่ะเพราะว่ามันมีคนอีกมากมายที่อยากเปลี่ยนชีวิตถ้ามันเป็นคุณคุณจงปรากฏตัวแต่ถ้าไม่ใช่ก็สุดแล้วแต่เพราะนั่นคือชีวิตคุณค่ะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีบุญใดก็ตามแต่ที่ครูอิงอิงเองได้ทำมาตลอด อดีตชาติอนาคตชาติหรือปัจจุบันชาติครูขอแบ่งผลบุญนี้นะคะให้กับพวกเราทุกคนได้เกิดการตื่นรู้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เจอทางลัดทางลอดและได้เจอทางออกของชีวิตได้ประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตเช่นเดียวกับที่ครูเจอและมากกว่าครูเจอเป็นล้านล้านเท่าทวีคูณค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ